โอเคสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง PERT's Lab Channel นะ ก็วันนี้ เดี๋ยวจะเป็นคอนเทนต์ที่จะเอามาลงแทรกคลิปอื่นๆก่อนเลยนะ เพราะว่า เดี๋ยวจะไม่ทันกันเป็นกิจกรรม Collect Candy โดยเฉพาะเนาะไอตัว Luna Request เนี่ย มันต้องใช้เยอะแล้วก็ คนที่ไม่ได้เติมแพ็คอะจะเก็บค่อนข้างยากทีเนี้ยผมไปนั่งคำนวณนั่งคิดวิธีมาว่าเราจะ farm ยังไงเพื่อที่จะไม่ต้องเติมเยอะ ใช้ว่าไม่เติมเยอะแล้วกันเพราะว่า ต้องใช้เพชรแดงในการช่วยรีดัน ซึ่งจริงๆเกมเนี้ย ผมค่อนข้างแนะนำนะเกมนี้ การกาชามันทำให้คุณมีตัว เลือกเยอะขึ้น แต่ตัวที่คุณเลือกใช้ได้อะ มันไม่สุดมันก็ไม่เก่ง เพราะฉะนั้นคุณใช้ได้แค่ไม่กี่ตัว การที่คุณลงดัน farm rune farm essence มันเป็นสิ่งสำคัญของเกมนี้มากๆ เพราะฉะนั้นผมก็เลยแนะนำว่าคุณควรจะต้องรีเอาเพชรมารีดันมากกว่าที่ไปเปิดตัวใหม่ๆเนาะสำหรับคนที่แบบมีตัวพอใช้ได้แล้วโดยที่จริงๆแล้วเกมนี้ตัว4ดาวมันก็ใช้ได้หลายๆตัวเนาะ อันนี้ผมกำลังปั้นมาทดสอบอยู่เนาะซึ่งหลายๆตัวในทีมทุกวันนี้มันที่ใช้ในคอนเทนต์ทั่วๆไปมันก็มี5ดาวบ้างแหละแต่ว่ามันไม่จำเป็นต้องใช้ทุกตัวไงคุณอาจจะใช้ลูพินัสใช่ไหมเป็น damage 1ตัวหรือว่าใช้จินไฟที่กิจกรรมแรกเลยเนาะคนที่ไม่ทันก็จะเป็นลูพินัสที่แจกใน BP รอบนี้แล้วก็ตัวฮิวคุณอาจจะใช้พระไฟหรือใช้ลูลูตัวนี้ก็ได้นะตัวนี้ฮิวดีมากเลยผมลองดูละฮิว2 skill โคตรดีเลย ประมาณนี้ประมาณนี้อ่ะเกริ่นประมาณนี้แล้วกัน ไอ้ดันพวกนี้ก็เลยสำคัญเนาะแต่นี้เดี๋ยวผมก็ อันนี้ผมรีสุดอยู่แล้วนะเนี่ยก็รีไป เนี่ยใช้450เพชร คนที่ไม่รีก็ตามนั้นเนาะไม่ได้ใช้เอาเองแต่ถ้าเล่นเกมนี้ยาวๆอ่ะผมแนะนำว่าก็เติมเพชรรายวันของรายเดือนอ่ะไอ้เพชรรายเดือนที่ได้เพชรทุกวันอ่ะเติมมาแล้วก็มารีอะไรพวกนี้แล้วก็เพชรแถมในเกมอะไรเงี้ยมันก็มีเรื่อยๆเพชรมันก็จะไม่ค่อยลดแหละอันนี้ผมเติมไว้มันเลยเยอะเนาะ ไอ้ที่ต้องอันเนี้ยควรเติมไว้มันได้500เพชรก็เหมือนเอามารีดันอ่ะส่วนไอ้เนี้ยผมรีดันไปละ ก็รีสุดแต่ตัวผมเก็บไว้หมดเลยนะ ตั๋วเก็บไว้นะ คนที่จะเอากิจกรรมให้ได้เนี่ยแต่ว่ามีตั๋วแล้วก็ไม่ต้องรีบไปใช้รีเพื่อเอาแต้มนะครับ รอวันท้ายๆเหลือตั้ง11วัน12วันจากวันที่ณตอนที่ผมอัดคลิปเนาะ ก็ ไม่ต้องรีบรีครับ ไม่ต้องรีบใช้ตั๋ว แต่ใช้เพชรรีไปก่อน ประมาณนี้แล้ววันท้ายๆขาดอะไรอยากได้อะไรเพิ่มก็ค่อยมาใช้ตั๋วรีเพราะคิดว่ากิจกรรมต่อไปหรือกิจกรรมอื่นๆเนี่ยมันใช้ตั๋วรีดันแล้วมันคุ้มกว่าไอ้ตารางบิงโกที่เราเจอแรกๆมันคุ้มกว่าเยอะไงคุ้มกว่าไอ้พวกเนี้ยเยอะมาก เพราะฉะนั้น ไม่จำเป็นต้องลงทุนขนาดว่ารีดันเพื่อจะเอาอ่ะโอเคนะ ทีเนี้ย ผมคำนวณไว้เนาะ วิธีที่คุณจะได้อ่ะอันนี้คือดัน3ดันเนี้ยมันอยู่ในหมวดเดียวกันหมด มันก็คือดันที่หาแวมลมกันเนาะอันแรกไอ้ Path of Training แล้วก็ดัน rune เนาะ Path of Adventure แล้วก็ Subjunction จะเป็นดันอุปกรณ์ดันอาวุธ ก็คือดันพวกเนี้ยเนี่ย Path of Training Path of Adventure แล้วก็ Sub Dungeon ดันอาวุธตามนี้ ซึ่งไอ้พวกเนี้ยถ้าเกิดคุณรีทั้งหมดอ่ะคุณจะได้อยู่ที่ประมาณวันละ1,200แต้มนะคือแลกเป็นแต้มแล้วมันก็คือเราเติม BP มันได้เป็น400ใช่ไหม คนที่ไม่เติม BP ก็ ผมขอข้ามคนที่ไม่เติม BP ไปเลยแล้วกันนะผมจะคำนวณสำหรับคนที่เติม BP กับ รีเพจรายวันไปเลยเพราะว่าถ้าคุณไม่เติม BP พวกเนี้ยกิจกรรมอย่างเงี้ยมันได้น้อยอยู่แล้วเผลอๆคุณจะไม่ได้ scroll 5ดาวด้วยซ้ำ เพราะแต้มมันน้อยได้นะก็ยังได้ scroll 5ดาวอยู่เดี๋ยวผมมีวิธีให้ ได้ค่อนข้างเยอะแต่พวกเนี้ยก็ควรมีไว้นะสำหรับคนที่ต้องการทั้ง scroll 5ดาว scroll 4ดาวนะเพราะมันใช้ 40,000 50,000 2อันนี้ใช้ 50,000 ไอ้ scroll 3ดาวเนี่ยมันใช้อีก 24,000อะใช่ป่ะ8 3 24 24,000ก็ทั้งหมดจะใช้ 74,000ไอ้นี่คุณได้ 1,200 ต่อวันเนาะ แล้วก็ไอ้ quest ซ้ำอันเนี้ย quest ซ้ำอยู่นี่ quest ซ้ำ repeat quest เนี่ยจะได้อยู่ที่ประมาณวันละ100แต้มส่วนไอ้ PVP นี่ผมไม่ได้เอามาคำนวณเท่าไหร่ครับ คือวันหนึ่งอ่ะในหนึ่งวันมันรีให้คุณประมาณ3หรือ5รอบอ่ะมันน้อยมาก ถ้าเกิดไม่ได้จริงจังกับ PVP ยิ่งไม่มีคูณ2แล้วมันก็ได้น้อยมากๆอาจจะตีได้สักวันละ50คือเฉลี่ยนะเฉลี่ยเหลือวันละ50ก็ได้แล้วแต่ผมตัดทิ้งเลย โอเคแล้วก็อันนี้ความขยันเลยครับคุณใน1 ID อ่ะมันจะมี3ตัวหลักใช่ไหมมีคีฟคีน่าออเบียถูกปะคุณสามารถเอาคีฟมาลงรอบนึงเอาคีน่ามาลงอีกรอบนึงแล้วก็เอาไปลงอีกรอบนึงใน field event วันเดียวกันคุณจะได้250แต้ม อย่างวันนี้เป็นขุดหินนะ รอบแรกอาจจะเอาคีฟมาขุดหินรอบ2เอาคีน่ามาขุดหินรอบ3อาจจะเอาออเบียมาขุดหินคุณก็จะได้250แต้มต่อวันผมก็จะคำนวณไปให้ตรงนี้กัน250วันวันไหนที่ไม่มีขุดหินก็ถือว่าเฉลี่ยกับ ไออันนี้ไปแล้วกันเนาะสู้กันเองเนี่ย PVP อ่ะ เพราะว่าผมไม่ได้มานับไงก็ถือว่าเฉลี่ยไป250แต้มซึ่ง มันก็จะ เดี๋ยวผม ก็คือ 1,200 แต้มต่อวันเนาะบวก250บวก quest ซ้ำ100 quest ซ้ำ100มาจากไหน quest ซ้ำอันนี้ผมกดรีด้วยนะผมรีไป2ครั้งปกติผมรี2ครั้งอยู่แล้ว รีเพื่อเอามา ลงดันนี้ <coughs> โทษครับ เหตุผลที่ลงดันนี้เพราะผมต้องการตั๋ว แค่นั้นเลยนะ ทำไมถึงไม่มาลงอันนี้ล่ะในเมื่ออันนี้มันได้ตั้ง72รอบ ได้ตั้งกี่แต้มคือแต้มมันเอามาหลอกคุณจริงๆนะเก็บ ไปเอาดันนี้ดีกว่าครับสุดท้ายแล้ว rune ดัน rune คุณลงไม่จบไม่สิ้น อันเนี้ยสำคัญกว่าในความเห็นผมนะมันคือสำคัญกว่าอีเวนท์ที่ได้ scroll เพราะว่า scroll มันได้จากวิธีอื่นได้ ทีนี้เรามาดูกันวิธีที่ดีที่สุดในการได้ อันนี้ 1,550 แต้มต่อวันเนาะแปะไว้ก่อน ตีมอนการตีมอนนี่แหละ นี่ ตอนนี้ผมปล่อยมา3ชั่วโมงกว่าๆได้มา564เอาแต่ว่าอันนี้คือ ผมมีไปลงดัน naraka ลงดันปราสาทลงอะไรไปด้วยเนาะมันก็เวลาจะไม่ตรงนะเดี๋ยวแต่ผมมีคลิปที่ผมอัดไว้ที่มันตรงๆเนาะซึ่งอันเนี้ยได้เยอะอันนี้ได้เยอะจริงถ้า3ชั่วโมงจริงน่าจะ750ละไม่ต่ำกว่า750สำหรับผมนะ เนี่ยผมลงไว้ ลืมบอก ทีมที่ใช้ลง หลักๆก็ผมใช้กิฟฟอนลมเนาะแล้วก็ใช้พินแสง ส่วนอีกตัวหนึ่งก็เป็นตัวเอามาเก็บเวลอะง่ายๆเลย เอาลงมาเก็บเวล คือจะเป็นตัวไหนก็ได้แหละ ถ้าจะเอาดีหน่อยก็จะใช้เป็นการูด้าอาจจะดีขึ้น หรือว่าใช้เป็น ตัวนี้ที่ awake แล้วนะ ต้อง awake ก่อนนะ ก็ได้ คือมันจะเพิ่ม moving speed อีก moving speed จะเยอะกว่านี้ มันก็จะดีขึ้นนะ โอเค ทีนี้ในคลิปเนี่ย คลิปฝั่งซ้ายจะคือทีมชุดนี้เลย ใช้แมวลม ใช้พินแสง แล้วก็ใช้กิฟฟอนลมเนาะ ส่วนทีมฝั่งขวาเนี่ย เขาไม่มีพินแสง ก็ใช้เป็นนกการูด้าน้ำ นะ จะใช้เป็นการูด้าน้ำแล้วก็ฮาร์ปน้ำ แล้วก็นกแก้ว เอ้ยไม่ใช่นกแก้ว กิฟฟอนลม ก็คือมีกิฟฟอนลม มีฮาร์ปแล้วก็มีการูด้า เราก็มาดู speed กัน ทีนี้พอมันไม่มีพินแสงใช่ไหมมันก็จะต่างกัน อันนี้ผ่านไป1นาที ยังแบบใกล้ๆกันเนาะ10กับ8 2นาทีก็ยังใกล้ๆกันอยู่ คือช่วงแรกๆดูอาจจะไม่ต่างเลย19 18 มันก็ใกล้ๆกันเนาะ แต่พอแบบทิ้งไปยาวๆเนี่ยชั่วโมง44วิละ คือผมอัดไว้ถึงประมาณนี้เนาะ อันต่อๆไปคือ พอได้ชิ้นใหม่อ่ะมันเลื่อนอ่ะ พอได้ rune แล้วมันดันจอลงมาเลย มันเลยไม่เห็นชุดล่างละ ผมก็เลยโอเคงั้นผมตัดที่1นาที44 4เอ้ย1ชั่วโมง44วิ ได้477อัน เดี๋ยวผมเอา จะมีไหมวะ ไม่มีแน่เลยอันนี้1ชั่วโมง40 45 1ชั่วโมง45นาทีได้478อันกับ416อันเนาะ ซึ่ง ความต่าง 1,550 เก็บไว้ก่อนเนาะ478 หารด้วย105นาทีนะ ก็คือ60นาที1ชั่วโมงถูกไหมบวกกับ44 ตีเป็น45ไป ก็เป็น105 ตกนาทีละ 4.55 คูณด้วย60 ชั่วโมงละ273 ปล่อยได้ประมาณสัก20ชั่วโมงต่อวันก็ 5,400 ฝั่งซ้ายเนี่ย5,400 นะ เรามาดูฝั่งขวากัน หารด้วย105 คูณด้วย60 ชั่วโมงละ237 คูณด้วย20 4,700 เมื่อกี้ 5,400 ใช่ไหมกับ 4,700 ก็ทีนี้จะเห็นแล้วว่ามันต่างกันเยอะ ถ้าเกิดเราปล่อยยาวๆเลยเนี่ย ปล่อยนานๆเนี่ย ทีนี้ผมจะเอาตัวที่มาคำนวณคือ 4,500 เพราะเผื่อเพื่อนๆไม่ได้มีตัวตาม step นี้เนาะ ของยังไม่พอหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะ ก็จะตีไปที่ประมาณสัก 4,500 ทีนี้ก็ มาดูกัน ก็จะเป็น 4,500 บวกด้วยชุดแรกที่เราคำนวณไว้เนาะว่าลงดันรีเพชรอะไรพวกนี้แล้วอ่ะมันได้ประมาณ 1,550 ก็คือ 6,050 คูณด้วยจำนวนวันที่เหลือ 12 ครั้ง 72,000 คือถ้า 2 วันแรกคุณได้สัก 2-3 พันก็คือถึง 74,000 ก็จะแลกได้ครบ เพราะนั้นวิธีนี้ เอาไปใช้ซะ ถ้า คลิปมันลงช้าไปหรือยังไงเนี่ย ก็อาจจะพลาดไปอีกสักวันหนึ่งก็รีดันสู้หรืออะไรก็ใช้ตั๋วเอา ถ้าเกิดจะเอาให้ครบ แต่ว่าถ้าถามผมนะ ไม่ต้อง แค่คุณได้ 5 ดาวกับ 4 ดาวก็พอแล้วเนาะ อันอื่นผมว่าเฉยๆนะ คือถ้าเกิดเป็นวานอ่ะ เขาขาดไอ้เม็ดนี้กันอ่ะไอ้สองชิ้นเนี่ยหรือว่าลมหายใจอ่ะเขามีแต้มเหลืออยู่แล้วถ้าเขาเป็นวานนะเพราะเขาเติมแพ็คได้ไง อย่างเงี้ยผมก็แลก ก็จะประมาณนี้เนาะ โอเค น่าจะครบเดี๋ยวขอดูโพยแป๊บนึงนะว่าครบไหมหรือขาดอะไรหรือเปล่า โอเค ก็จะประมาณนี้เนาะส่วนตัวที่แนะนำมาก็คือตัวพวกนี้ใช่ไหม ไม่ต้องตกใจครับ กิฟฟอน ผมอัพ skill เอาให้ skill ขวาสุดเต็มพอ จะใช้ Devil จะใช้อะไรก็แล้วแต่เลย เพราะว่า ผมเองก็ใช้ Devil นะเราจะไม่ผิด เพราะว่าเศษ4ดาว100 100เศษแลกเศษ5ดาวได้ถูกไหม เพราะนั้นเราก็ควรเก็บไว้แลกคุ้มอยู่ เพราะถ้ามันแต่ Devil มันแลกไม่ได้ไง การใช้ Devil ไม่ใช่สิ่งที่แย่นะสำหรับ4ดาวนะครับ ไม่เหมือน5ดาวเนาะ แล้วก็ awake มาขั้น5เนาะให้ skill มัน ได้ 20 วิเลเวล2เนี่ย เพราะถ้าเกิดเราไม่ awake จะเป็นเลเวล1จะเป็น moving speed level 1แทนเนาะ 20 วิเหมือนกัน ส่วนพินแสง สำคัญที่การ awake แค่นั้น อัพ skill ได้ก็ดี ไม่ต้องอัพก็ได้ แต่ถ้าอัพได้ก็ดีนะ ไม่อัพก็ได้ เอาอัพเลยไหม <laughs> ผมว่ามันดูเปลืองอ่ะ เดี๋ยวผมเอาเศษไปแลกตัวอื่นมั้ง ดูก่อน ก็ประมาณนี้เนาะ ส่วนอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวไปดูตัวทางเลือกอีกตัวหนึ่งเนาะที่ผมยังทำไม่เสร็จ แต่ว่า ก็ศึกษาละ คือตัวเนี้ยต้อง awake ก่อน คือถ้ายังไม่ awake อ่ะ มัน โอ้ทางนี้ อุ้ย ขอบคุณนะครับ คุณได้ subscribe ตอนผมอัดคลิปอยู่ <laughs> ไม่รู้ว่าเป็นใครแต่ขอขอบคุณไว้ตรงนี้นะ โอเค ตกใจ ตกใจ มีเสียง sub เด้งเข้ามา อ่ะ ตัวฮาร์ปน้ำนะ ถ้ายังไม่ awake อ่ะ มันไม่มี buff มันเป็น debuff แปะมอนเห็นปะ debuff แปะมอนหมดเลย แต่ ถ้าคุณ awake อ่ะ skill จะมีนี่ เลเวล3 moving speed up 10 วิครับ up level เต็มก็คือ 20 วิ มันดีมาก มันใช้ดีมาก คือเดี๋ยวผมก็ทำมันมาใช้แหละ แต่ว่าผมเกรงว่าจะทำคลิปช้า ก็เลย อ่ะ เร่งทำคลิปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมค่อยมาอัพทำของตัวเอง แต่อันเนี้ยผมการันตีเลยว่าดีมาก น่าจะได้เร็วกว่าที่ผมทำได้เมื่อกี้เนาะ แบบ 5,400 ต่อวันเนี่ย ผมว่าเกิน อาจจะได้สัก 6,000 กว่า 7,000 อะไรเงี้ย โอเค มีตัวไหนอีกไหม นึกก่อนสิ การูด้าน้ำก็ได้ อยู่ไหนวะ <laughs> การูด้าน้ำอยู่นี่ skill ที่เน้นก็คือ skill นี้ ลด cooldown skill เนาะ เพราะว่าจะสังเกตว่าเนี่ย ผมจะเข้าไปแตะมอน เห็นปะ แค่แตะแตะก็ตายแล้วอะ เพราะนั้นเราจะเน้นให้มันใช้ skill ได้เร็ว ก็จะเอาการูด้าน้ำมาใส่แทนก็ได้ แต่อันนี้ผมพอใจที่ตรงนี้ผมก็คงใช้ประมาณนี้ไปเนาะ น่าจะนะ ส่วน map ที่มาไม่จำเป็นต้องเป็นตรงนี้นะครับ โซนเมื่อกี้ก็ดีครับ หรือว่าไปโซนอื่นก็ได้ครับ ไป map แรกๆ map ที่เวลต่ำๆ แบบไปถ้ารูเดลินเลยก็ได้นะ สำหรับคนที่มอนยังไม่แข็งอะ ก็พยายามหารูหาลืบอย่างเงี้ย ลืบอย่างเงี้ย เป็นลืบ หารูอย่างเงี้ย เราไปดูว่ามอนมันชุกชุมไหม ถ้ามอนมันชุกคุณก็อยู่ได้เลย แล้วก็หาแนวเนาะ เนี่ยถ้ามันมีคนเยอะๆคุณก็หาแนวที่คนน้อยๆเนี่ยหาไป แล้วก็ย้ายไปอยู่ พยายามหาที่มันแบบไม่มีคนเนี่ยเห็นปะมันไม่มีคน ประมาณนี้ ก็โอเค คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะ จะเป็นอะไรก็กดติดตามกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบยังไงฝากกด Subscribe ด้วยนะ ขอขอบคุณมากๆเลย เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ